สวัสดีครับพบกับช่องมิกชาวไร่อ้อยครับวันนี้มากู้รถคีบครับ ตกร่องครับ จ้ะ ตกร่องครับ เกือบล่ม เกือบล่มครับนี่ครับ ดูข้างครับ มันยังไม่ทะเลย มา คีบไม้ออกครับนี่ คีบไม้ออก ตกล่องเปาะผมครับ ดีนะไม่ล่มนี่ครับ รถกู้ครับรถไถครับจอห์นเดีย จอห์นเดียอะไรวะ จอห์นเดีย561 K กู้รถไถกู้รถคีบ ครับเราไปดูตอนกู้ครับ มาครับพร้อม เสียโย เสียโยขับเองครับ จะขึ้นไหมครับ พอไหม เอ้า เลย อุ้ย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  ดีนะมันไม่ล่ม มันเริ่มถ่าย รถไถแบบ รถไถไม่ได้เร่งเลยครับ เสียโยบอก นิ่มๆครับ ภารกิจกู้รถคีบ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ร่องมันยุบด้า โซ่ใหญ่ด้วย ใจเย็นใจเย็น เพาะใจเย็นเพาะ ฝากกดติดตามช่องมิกชาลอยด้วยนะครับขอบคุณครับ